สวัสดีครับผมวรวุฒินะครับจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับหรือที่สวยสุพรรณบุรีนะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ปั๊มปตท.สาขาอู่ทองนะครับคืออยู่หลังโรงงานน้ำตาลนี่เองวันนี้จะเป็น EP พิเศษนะครับที่ผมไม่ได้มาขายที่ดินแบบตรงๆนะครับก็คือผมมีที่ดินอยู่ก้อนหนึ่งใหญ่มากประมาณสักเกือบ20 ไร่นะครับคราวนี้ผมจะแบ่งขายที่ดินแปลงนี้ให้กับท่านผู้ติดตามนะครับในราคาพิเศษก็คืออยู่ที่3ไร่ราคา1ล้านบาทนะครับที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมสวยเลยแล้วก็ที่จะแบ่งให้เนี่ยก็ แล้วแต่ทางผู้ติดตามเลยว่าจะชอบมุมไหนยังไงนะครับ เดินไปดูที่ดินจริงเลยไปกะเอาเลยว่า มุมนี้เห็นภูเขาสวยๆชัดเจนถ้าจะเอามุมเนี้ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมเอาละที่ดินจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตผังตอนที่เราเข้าไปรีวิวแปลงให้ดูแล้วกันท่านผู้ติดตามจะได้เห็นว่าอ๋อมันมีทางเข้ายังไงแล้วก็ที่ดินเป็นรูปแบบยังไงนะครับแล้วเราจะมีวิวตรงไหนบ้างนะครับที่ดินจะดีไม่ดียังไงมีชุมชนมีเพื่อนบ้านยังไงนะครับจากตัวที่ดินนะครับมาถึงปั๊มปตท.เนี่ยครับใช้เวลาประมาณสัก15นาทีเท่านั้นเองนะครับ10-15 นาทีใช้เวลาประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็จากตัวกรุงเทพมหานครนะครับขับรถผ่านถนน340เนี่ยตลิ่งชันสุพรรณบุรีมาจนถึงปั๊มปตท.เนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่ดินวิวภูเขาใกล้กรุงเทพนะครับทำเกษตรได้รบกวนติดตามที่ดินแปลงนี้ไว้ที่ดินจะดียังไงที่ดินจะสวยยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับผม อ้าวลืมเลยสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่องผมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ที่ดินเลยครับผมไป
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่บนถนนหลวงหมายเลข 3019 นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะวิ่งไปทางอู่ทองนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ ที่เราจะวิ่งไปนี่ อันนี้ก็จะไปในส่วนของสระกระโจมนะครับนี่ ตอนนี้จะเป็นซอยของโครงการที่ดินของเรานะครับนี่เข้ามาหน้าซอยเนี่ยจะเขียนว่าโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำซับใหญ่ <coughs> เข้าไป 3 กิโลเมตรนะครับ เป็นของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่ถนนด้านหน้านะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรเลยนะครับ โครงการนี้ถนนดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะเห็นเห็นไหมครับ วิวภูเขา นี่เต็มเลย แล้วก็ จากตัวถนน 3019 เนี่ย เข้าไปถึงโครงการวัดคีรีเจริญผล 21 ไร่ของเราที่ผมจอดรถอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้จะมีระยะอยู่ประมาณสัก 200 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวที่ดินของเราเนี่ยครับที่ผมจะแบ่งขายให้ 3 ไร่เนี่ยครับตรงเข้าไปอีกนะครับ จากหน้าถนนจนถึงตัวที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วดูนี่ครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะมีไฟมีน้ำเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราขยายเขตเข้าไปให้ สวัสดีครับและตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โครงการ 21 ไร่วัดคีรีเจริญผลนะครับ เป็นโครงการแรกๆนะครับที่เราทำคลิปวิดีโอนะครับ สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับอ้าวแล้วทำไมผมถึงต้องมา เปิดตัวที่โครงการนี้ล่ะครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากโครงการนี้ไปนะครับ ประมาณสัก 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ๆเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมค่อยๆบรรยายไปแล้วก็เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกันนะครับว่าในโครงการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่เราจะไปขายเนี่ยจะเป็นโครงการถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับผมไปขออนุญาตกลับกล้องเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่บ้านเลขที่ 180 นะครับ อันนี้เป็นโครงการวัดคีรีเจริญผล 21 ไร่นะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าของโครงการเนี่ยได้เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่เกือบติดถนนลาดยางเลย จะเห็นรถวิ่งนะฮะไปมาอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะปลูกบ้านกันน่าจะประมาณ 3-4 หลังแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ตรงนี้ก็อีก 2 หลัง แล้วก็ข้างในนะครับ ผมมีบริการ ปรับปรุงพื้นที่ถมดินอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้บริการผมได้นะครับ ก็ตอนนี้ทางด้านในเนี่ยก็กำลังถมที่เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเตรียมปลูกสร้างบ้านนะครับนี่ ตรงนี้ก็บรรยากาศดี ช่วงนี้นะครับ ใครมาสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผีเสื้อเนี่ยบินเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรวมๆเนี่ย ถ้ากล้องจับได้จะเห็นเลยนะครับ ว่ามีเป็น 10 ตัวเลยบินไปบินมาบินเล่นอยู่นะฮะ ช่วงนี้ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม แล้ว แปลง 21 ไร่วัดคีรีเจริญผลเนี่ย ดียังไงก็ผมให้ดูเลยครับนี่ เห็นไหมฮะ บรรยากาศนี่ก็จะเป็นวิวภูเขา ล้อมเลยไหมฮะ นี่ตัวที่ดินของเราเนี่ยฮะ อยู่ห่างจาก โครงการนี้500 เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็โครงการนี้ก็เนี่ยครับผม insert ภาพไปดูนี่ อยู่ใกล้ๆเลยนะฮะจะเห็นรถวิ่งนะฮะอันนั้นคือแนวเสาไฟฟ้านี่คือถนนลาดยาง อ้าวสำหรับใครที่มีความฝันนะครับอยากได้บ้านสวยๆอย่างนี้นะครับก็ ลองดูนะครับท่ามกลางวิวภูเขาเนี่ยก็ลองเข้ามาชมดูตอนนี้ผมมีราคาพิเศษให้อย่างที่บอกนะครับก็คือ3ไร่อยู่ที่1ล้านบาทถ้วนค่าโอนค่าภาษีผมจ่ายทั้งหมดนะครับทางลูกค้าไม่ต้องจ่ายและที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะมาอยู่คนเดียว ก็คือผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมมาทำเป็นโครงการขึ้นมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับผมถึงให้มาดูที่โครงการนี้ครับนี่ครับมีน้ำมีไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้วิวภูเขาสวยๆและที่สำคัญอยากจะทำอะไรนะฮะเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยก็คือสามารถที่จะเรียกใช้บริการของผมได้นะครับผม เอาละงั้นเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าครับว่าตัวที่ดินเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผมไป หลบพี่เบิ้มเขาก่อนเดี๋ยวพี่เบิ้มเขาเฉียวเอา
This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
ครับผมและตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ตัวแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าแปลงที่ดินจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมไป นี่ ที่เราเห็น ถนนเนี่ยครับจะเป็นตัวกั้นนะครับระหว่างแปลงของท่านอื่นนะครับกับแปลงของเราเนี่ยก็คือจะมีเป็นส่วนของดงอ้อยทั้งหมดเลยนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ที่ผมมารีวิวนี่ขนาดเข้ามาลึกแล้วยังมี มอไซค์โอ้โหแว้นผ่านไป <laughs> เดี๋ยวไปว่าพี่เขานะเพราะตรงนี้มันก็มีบ้าน ผู้คนอยู่ข้างในเยอะแยะครับแล้วก็โครงการหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะเรายืนตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นบ้านที่อยู่โครงการที่หนึ่งของเราแล้วนะครับอ่ะผมแนะนำสถานที่ก่อนนะครับทางด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยครับเป็นภูเขาแล้วก็มีเหมือนเป็นบ้านอยู่บนภูเขาเนี่ยไม่ใช่บ้านนะครับนี่เป็นวัดนะครับอันนี้จะเป็นวัดเขาวง นะครับแล้วก็เนี่ยครับ จากหน้าที่ผมยืนอยู่ตรง ที่ดินเนี่ยของเราจะอยู่บนเนินนะเป็นดอนขึ้นมาเป็นเนินเราจะอยู่ทางด้านบนหน่อยสูงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับก็จะมองเห็นโอ้โหดูพี่มอไซค์แว้นเป็น เนี่ยครับก็จะเห็นบ้านรายล้อมเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ นี่ไงล่ะครับ นี่อยู่ตรงที่ดินของเรานี่นะครับก็จะเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่อ่ะตัวที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่ม present ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไปกันไกลแล้วไม่ได้ present เลยอ่ะนี่นะครับ อ่ะอันนี้เราจะเป็นถนนนะครับถนนเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นถนนทางเข้านะครับจากถนนหลักเนี่ยเข้ามา อ่ะเอ้าโทษทีเดี๋ยวผมไล่ก่อนนะจะเข้ามาที่ดินทำยังไงก็ทางด้านหน้าเนี่ยครับที่เห็นแนวเสาไฟฟ้าเนี่ยอันนี้จะเป็นถนนหมายเลข3019เป็นถนนลาดยางนะครับเราเข้ามาประมาณ800เมตรเนี่ยก็จะแตกเข้ามาที่ถนนรองนะครับแล้วก็ตรงเข้ามาเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นถนนหินคุก2ชั้นให้นะครับก็มีความกว้างอยู่ที่6เมตรขับกันสบายๆเลยสวนกันได้สบายเลยแล้วก็เป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับตรงนี้นะครับที่เห็นเป็น อ้อยซ้ายมือเนี่ยเดี๋ยวผมจะไถออกให้หมดเลยนะครับปรับพื้นที่ให้เรียบ เนี่ยครับอันนี้จะเป็นในส่วนของที่ดินของเราแล้วนะครับตัวลักษณะที่ดินนะครับก็จะเป็นที่ที่อยู่บนเนิน นะครับบนเนินนิดๆนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยก็น่าจะสูงกว่ากันถ้าจุดต่ำสุดมาถึงเราเนี่ยผมว่าน่าจะมีเป็นเมตรนะครับอันนี้เราอยู่ค่อนข้างสูงนะ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ทางด้านหน้าของโครงการแล้วนะเมื่อกี้เราไปอยู่ทางด้านข้างของโครงการนะนี้อยู่ทางด้านหน้าแล้วนะครับตรงนี้ติดกันเนี่ยนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นถนนที่ชาวบ้านใช้นะครับของจริงของเราเนี่ยครับ ก็จะเป็นถนนตัดมาจากถนนเมนเนี่ยสั้นๆเลยเนี่ยประมาณสัก100กว่าเมตรเนี่ยมาถึงที่เราเลยนะครับเป็นถนนกว้าง6เมตรหินคุก เหมือนโครงการแรกนะครับเมื่อกี้ใครที่ดูตอนต้นคลิปก็จะเห็นแล้วว่าโครงการแรกเป็นถนนลักษณะเป็นหินคุกนะครับ2ชั้นนี่ใครที่ห่วงเรื่องดินนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลย <laughs> นี่ มีน้ำเห็นไหมครับเนี่ยทำการเกษตรกันทั้งปีนะครับตรงนี้พูดเลยว่ามีน้ำมีอะไรสมบูรณ์นะครับแล้วก็ เพื่อนบ้านเนี่ยทำเกษตรกันตลอดเลยใครที่จะคิดว่าอยากได้ที่ดินทำเกษตรนะครับได้วิวภูเขาเป็นของแถมเนี่ยตรงนี้นี่ได้เลยผมกล้าพูดว่าได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ภูเขากันก่อนนะครับทางด้านหน้านะครับคือเขาทอกแล้วก็ ที่ผมชี้นะครับ ภูเขาลูกถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นวัดเขาดีสลักแล้วก็ทางด้านข้างนะครับจะเห็นอุโบสถนะครับต้นไม้บังอยู่นิดนึงแต่ดูได้จาก ตัวเสาส่งสัญญาณมือถือนะครับอันนั้นจะเป็นวัดคีรีเจริญผลนะครับก็ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอยู่รัศมีประมาณสัก2กิโลเมตรจากเราเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ที่ผมชี้นะครับที่เห็นหลังคาอยู่อันนั้นจะเป็นแปลง21ไร่โครงการแรกนะครับวัดคีรีเจริญผลของเราอันนั้นหมดไปแล้วนะครับแล้วก็เลยไปก็จะเป็นถนน3019นะครับจากถนน3019เข้ามาที่ตัวแปลงเนี่ยมีระยะทางอยู่ประมาณ800เมตรใครที่ได้โครงการนี้ไปนะครับที่ดินอันนี้ไปเนี่ย ก็จะได้เนี่ยครับเนี่ย วิวภูเขาสวยๆเนี่ยไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ ผมบอกนิดนึง เขาทอกเนี่ยจะเป็นทิศใต้นะครับ ถนนเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออก วัดเขาวงเนี่ยจะเป็น ทิศเหนือและส่วนทางด้านหลังเนี่ยที่เป็นภูเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับเวลาผมทำผังแปลงนะครับเราก็จะหันหน้าไปทาง ทิศใต้เพราะว่า ลมจะมาจากทางทิศใต้นะครับพัดไปทางทิศเหนือนะครับนี่เป็นไงล่ะ บอกนิดนึงนะครับว่าข้อดีของแปลงนี้ก็คือลมทั้งวันนะครับ ลมมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สูงนะครับใครที่คิดว่า อยากจะประหยัดงบไม่ต้องถมดินเนี่ยโครงการนี้มาได้เลยเพราะโครงการนี้สูงมากสังเกตนะครับเนี่ย นะฮะดงอ้อยของเราที่เราจะไถทิ้งเนี่ย สูงกว่าข้างๆเนี่ยเยอะเลยนะครับถ้าให้ผมเทียบเนี่ยผมว่ามีประมาณเมตรนึง ค่อยๆ slope ไปเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากสูงเนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆลาดลงไปเนี่ยประมาณเมตรนึงได้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็อย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้เราไปรีวิวที่ปั๊มปตท.ตรงข้างโรงงานน้ำตาลใช่ไหมครับจากตัวที่ดินเนี่ยครับไปปั๊มปตท.เนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นเองแล้วก็จากตรงนี้ครับขับไปที่ปั๊มปตท.สระกระโจมปั๊มเชลอะไรพวกนี้ครับก็ไม่ไกลใช้เวลาประมาณ10 นาทีเช่นกันนะครับ เอาละ ตรงนี้นะครับผม มีทั้งหมด19ไร่แบ่งขายให้กับเฉพาะท่านผู้ติดตามคลิปจาก YouTube นะครับ3ไร่ในราคา1ล้านบาทราคานี้ขอสงวนสิทธิ์นะครับงดต่อผมแล้วนะครับขอท่านที่พร้อมนะครับเพราะว่าราคานี้ผมทำถนนให้ไฟฟ้าให้ประปาให้แล้วก็ท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะว่าหลังจากที่ท่านซื้อเนี่ยตรงนี้จะเป็นโครงการจัดสรรเหมือนกับตัวโครงการที่1 21 ไร่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะ คืนกำไรให้กับ ท่านผู้ติดตามนะครับแหมว่าติดตามช่องผมแล้วไม่มีอะไรพิเศษเลยก็เหมือนคนทั่วๆไปก็คงจะไม่ใช่นะผมมีเวลาให้ท่านตัดสินใจถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เท่านั้นนะครับเพราะว่าเกินนี้ไปเนี่ยผมจะทำการรังวัดแล้วตามผังที่ผมให้ไปเนี่ยครับฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะไม่สามารถที่จะจองนะครับได้แล้วแล้วก็ท่านที่มาเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ3ไร่นะครับถ้าท่านมีงบประมาณอยากจะซื้อ5ไร่ ก็ซื้อได้ในราคาที่ เฉลี่ยเนี่ยเท่านี้เลยแล้วก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอามุมไหนจะเอาทางนี้ทางนู้นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกได้หมดเลยนะครับตรงไหนก็ได้และเดี๋ยวผมจะปรับผังให้เป็นตามที่ท่านต้องการนะครับเอาละอย่างนั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปจากกันเหมือนเดิมครับผมด้วยวิว360องศาของโครงการใหม่19ไร่วัดคีรีเจริญผลลืมบอกไปนิดนึง ท่านเห็นเคนนี่ไหมครับนี่เคนตัวนี้ครับเขากำลังสร้างแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงอนุรักษ์ นะครับของสุพรรณบุรีที่เนี่ยแหละครับก็จะต้องใช้ทางเข้าเดียวกับเราเนี่ยแหละฉะนั้นเนี่ยถนนทางเข้าข้างหน้าเนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณ10เมตรเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเป็นถนนที่ใหญ่มากกว้างมากและอนาคตเนี่ยต้องเป็นถนนลาดยางอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าโครงการข้างในเนี่ยใหญ่มากใครที่แวะเข้ามาดูโครงการนี้ก็ลองเลยเข้าไปดูข้างในดูก็ได้ครับว่าโครงการที่ผมว่าเนี่ยมันใหญ่จริงหรือเปล่านะครับผมอย่างนั้นจากกันด้วยวิว360องศาเช่นเคยครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับนี่ เป็นไงครับ วิวภูเขาสะใจเลย